เอาละครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่2นะครับที่ผมทำเกี่ยวกับ Ragnarok ครับ ก็ใน FIFA Online 4 นะผม บ้าตีบวกมากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกม Ragnarok เนี่ยผมก็บ้าตีบวกเหมือนกันโอ้โห ไม่มงคลเลยแป๊บนึงขอหลบกัน <laughs> เขาตีแตกกันนะปุงแงวปุงแงวเลยนะอ่ะวันนี้ครับผมเล่น Royal Guard นะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ตอนนี้ Royal 130 แล้วนะ ซึ่ง ของที่ Royal Guard จะต้องผมให้สัก 80% นะฮะที่ Royal Guard จะต้องใช้นะต้องเป็นเซต Imperial นะครับ แล้วตอนเนี้ยไอ้พวกโล่อิมเนี่ยตอนนี้เริ่มเข้ามาในตลาดแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองอ่ะ ก็เคยตีบวก9ทิ้งไว้อันนึงนะครับนี่ฮะตอนนั้นตีติดดีใจมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้โล่อิมมันเริ่มล้นตลาดครับผมก็เลยแบบลองเอามาตีบวกเล่นดูเผื่อได้แบบ บวก9 2อัน หรือว่าแบบเอ้ยมันบวก9มีสัก2อันขึ้นบวก10สักอันนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันละกันนะว่าผมจะดวงเป็นยังไงนะผมบอกก่อนนะถ้าเกิดมัน9ไม่ติด2อันผมไม่ขึ้น10นะครับเพราะว่า เงินน้อยมากนะตอนนี้ผมดูดันด้วงนะครับดันด้วงเนี่ยเป็นดันที่จนมากขยะราคาถูกไม่มีแลให้ล่าเลยนะครับ อ่ะผมตีขึ้นไปแล้วสักหน่อยนึงแหละครับผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยวขึ้นไอ้พวกนี้ให้เป็นบวก4ทั้งหมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยคิดกันต่อนะครับว่า จะไปยังไงที่เห็นกันอยู่เนี่ยราคาโล่ในราคาประมาณเกือบ 200,000 เลยนะครับ ถือว่าเป็นโล่ที่ค่อนข้างมีราคาเลยนะ มันการันตีที่บวก4นะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ โอเคตอนนี้ติดมาที่บวก4แล้วนะครับ เท่ากับว่าผมต้องใช้อีลูเนี่ยอีลูเทพ ประมาณ6อันแต่ว่า cash shop เนี่ยผมน่าจะมีไม่ถึงนะ ผมมีเท่าไหร่ดูดีก่อนแป๊บหนึ่งนะ ประมาณ6อันผมจะซื้อได้แค่4ไม่ถึงโดยซื้อได้แค่3ซื้อได้แค่3ป่ะครับถ้าซื้อได้แค่3เนี่ย นั่นหมายความว่าผมจะเสี่ยงขึ้นบวก5ด้วยอีลูธรรมดาทั้ง2อันเลย นะแล้วก็จะตีบวก8ขึ้นบวก9สักอันหนึ่งเพราะว่าผมเนี่ยมีอีลูแป๊บนึงผมลืมนี่ออกมา ผมลืมเอาอีลูเทพอันนี้ออกมาครับนี่ HD อีลูเนียมอันนี้โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ผมจะขึ้น บวก5ขึ้นบวก5ด้วยอีลูธรรมดาก่อนนะโอกาสติดบวก5เนี่ย แค่ 60% นะครับถ้าใช้อีลูเนียมธรรมดาถือว่าเห็นไหม คือมันดีอยู่อย่างนะ Ragnarok เนี่ยก็คือว่าเขามีเปอร์เซ็นต์บอกแบบ ชัดเจนอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นความดีอย่างหนึ่งละกันนะก็แล้วแต่คนชอบนะผมค่อนข้างชอบนะถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ตรงอะไรก็ตามนะฮะผมปิดเสียงก่อน เสียงมันเริ่มรบกวนละเพราะมันดังนะ ถ้าตีแตกเนี่ยคือ 200,000 หายไปเลยนะและเงิน 200,000 ณตอนเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หายากขนาดเท่าวันแรกๆแล้วก็เถอะแต่สำหรับ ผู้เล่นใหม่มันก็ยังยากอยู่นะครับอ่ะ ลองดูกับ โลอิมบวก5อันแรกครับ ติด1อันนะฮะถ้าไปต่อเนี่ยโอกาส 40% เองนะน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวผมกลับมากัน ผมมาขึ้นอิมอีกอันนึงกัน โอเคอัปเกรดเลย หูบวก5ติด2อันเลยนะครับ แปลว่าผมมีไอเนี่ยแค่3ก้อน เท่ากับว่าผมจะต้องใช้อีลูธรรมดาเนี่ยตีอีกครั้งหนึ่งสำหรับ1อัน ไม่งงนะ แต่ว่ายังไงก็ตามครับ อุตส่าห์มีอีลูเทพแล้วเราขอใช้อีลูเทพก่อนแล้วกันเนาะนี่อันนี้ทำให้ดูถ้าเกิดใช้อีลูธรรมดาเนี่ยโอกาสสำเร็จมันจะอยู่ที่ 40% แต่ถ้าเป็นอีลูเทพเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 30% นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ว่าไม่ใช่จะการันตี 100% นะครับ เพราะว่าตอนนี้อีลูมันมีแบ่งเป็นหลายระดับมากมีลูเทพมากๆ HD อีลูเนียมอะไรเงี้ยคือตีอาจไม่ติดแต่ว่าระดับจะลดลงแต่อุปกรณ์ยังอยู่นะ แต่ว่าต้องเป็นระดับบวก7ขึ้นไปนะครับแล้วก็ จะมีพวกบัฟเสริมนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะลองดูครับขึ้นบวกของอันแรกครับโอกาส 70% ฮะ ติดครับก็ต้องไปอีกสักอันแล้วฮะ ฟึบ แตกโอ้โหไอเทมแตกครับ นั่นหมายความว่าผมจะต้องพึ่งไอ้ 40% นี้ฮะ กับ <laughs> โอกาส 40% เสียวจังเลยอ่ะลองดูมาไม่ โอกาสน้อยมากผมว่า 40% นะลองดูครับ แตกอีกแล้วโอ้โห แตกติด2อ่ะถ้าแตกติด2อันขนาดนี้ครับ ผมเชื่อมั่นพอสมควรนะว่า มันจะไม่ใจร้ายกับผมจนเกินไปแต่ก็ไม่แน่ครับ ลองดูฮะคือเห็นไหมโอกาสสำเร็จใน 40% แต่ว่า มันจะไม่แตกนะเดี๋ยวลองดูถ้ามันไม่ติดเดี๋ยวก็ทุกคนก็จะรู้นะครับ โอกาส 40% ครับสำหรับบวก9 Imperial Guard ถ้าติดอันนึงนะ ถ้าติดอันเนี้ยผมก็จะตีอันนึงขึ้นบวก10นะครับถ้าไม่ติดก็จบวิดีโอต่อเพียงเท่านี้เพราะว่าผมใช้งบประมาณเนี่ยโล่ก็ 400,000 แล้วนะครับ พวก เงินในการตีบวกอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีครึ่ง M แล้วนะ มาลุยกันครับ 40% ฮะสำหรับบวก9ฮะ ติดโอ้โห ติดครับอย่างตามสัญญาครับผมจะ ไปบวก10 1อันนะ ขอกลับมาตั้งต้นกันก่อน มีบวก9 2อันนะครับในตัว ผมจะไปบวก10 1อันนะครับ ไปครับ โอกาสแค่ 20% นะ ผมว่า เปอร์เซ็นต์ได้มันน้อยมากแต่ถ้าตามสัญญาครับคุณผู้ชมฮะ ไปดูกันครับบวก10 Imperial Guard ครับว่าจะติดไม่ติดครับ โอ้โห ไม่ติดจริงๆด้วยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับมันไม่แตกนะมันยังอยู่นะกับอีก 40% นะผมจะลองกดให้ดูนะครับเผื่อมันติดก็จะได้เล่นกันต่อนะถ้าไม่ติดก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่ามันไม่ไหวจริงๆนะ อ่ะไปครับ 40% ปึ๊บนะเห็นไหมพอแตกมันก็จะกลับมาเหลือบวก7แบบนี้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ยังอยู่มันไม่ได้หายไปนะโอเค คือที่จริงบวก9ติดอ่ะน่าจะขายได้เกือบ 10M แล้วนะ บวก9อันนี้เกือบ 10M แล้วนะครับที่ติดไปเนี่ยแต่ว่าถ้าแตกก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะที่ผมลองกลับมาทำใน Ragnarok นะครับถือว่ายังไงดี ถือว่าลองมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ระบบตีบวกอันใหม่ของ Ragnarok เนี่ยถือว่าค่อนข้างสนุกแล้วก็ลุ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ โอ้เงินไม่พอละไม่น่าเสี่ยงแล้วด้วยมั้งเหลือหรือเปล่าเหลือ2อันกับอีก2ที ไปเดี๋ยวมันไม่สุดนะ เดี๋ยวมันไม่สุดครับเพื่อผู้ชมฮะไปครับ <laughs> เหลือบวก6ไม่ต้องสุดแล้วอันเนี้ยไม่แตกก็บุญแล้วนะครับสำหรับImperial Guard นะ จะให้สุดอีกไหมแป๊บหนึ่งนะดูเงินกัน อุ้ยเงินไม่พออ่ะ <laughs> ผมก็อยากทำให้คุณผู้ชมนะ เอานี้ติดกันถ้าติดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเล่นกันอีกรอบหนึ่งถ้าไม่ติดก็ bye bye แล้วครับโล่นี้ แตกอ่ะเสร็จสมบูรณ์ครับอันนี้คือจบคลิปแน่นอน 100% นะ คือไม่เหลือเลยใช้งบประมาณ ผมว่าน่าจะมีประมาณสัก 600,000 ถึง 700,000 M นะ ในการตีบวกในรอบนี้ครับโอเคไม่เป็นไรผมก็จะพยายามหาเงินมาตีบวกไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า มันยังอยู่ในช่วงเริ่มเกมนะผู้เล่นทุกคนก็กำลังพยายามแบบ ทำไอเทมของตัวเองอยู่นะครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ เอาละครับก็ที่จริงมันเกิดเหตุนะจะว่าผมหัวร้อนก็ได้นะครับ ก็คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมหมั่นเคี้ยวแล้วกัน คือแบบไหนๆจะแตกแล้วก็ให้หมดเลยแล้วกันผมก็เลยจัดบวก9ครับที่เหลืออยู่ในตัวอีก1ชิ้นนะมาตีขึ้นบวก10ครับโอ้โห ดีใจมากนะวิ่งรอบบ้านเลยนะครับก็เอากลายเป็นว่าไอซีรีส์ที่ผ่านมานะครับการตีบวกขึ้น Imperial Guard นะ ผมตีทั้งหมด4อัน ขึ้นบวก7ได้ทั้งหมดเลยแล้วก็มีขึ้นบวก8ติดอันนึงขึ้นบวก9ติดอันนึง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้งบวก7ทั้งบวก8เนี่ยถอยลงมาแล้วก็แตกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไอตัวบวก9ที่ผมมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยผมขึ้นบวก10ติด ซึ่งไอราคาอันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก ถ้าบวก10ด้วยนะครับก็น่าจะมีแบบ 15M ขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่คนตีราคานะครับผมไม่แน่ใจนะแบบตั้งแต่ 10M ขึ้นไปแน่ๆนะเพราะว่าไอ้ขึ้นบวก10เนี่ยมันยากมากๆนะครับโอกาสแค่ 20% 10 หรือ 20% นั่นแหละผมจำไม่ได้แล้วนะตอนนั้นผมรีบกดนะครับ โอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิป Ragnarok อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะยอดวิวถือว่าโอเคเลยแหละดีกว่าที่คิดเยอะมากๆนะ คลิปนี้ก็ขอสัก 5,000 วิวก็จะทำต่อนะครับถือว่ามาไกลมากๆแล้วนะก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ